ครับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับพบกับเพจช่างบาสขายอะไหล่ Sonic มือสองและเพจ Sonic หนึ่งสองห้ารถบ้านแต่งสวยนะครับ มารีวิว Sonic สีน้ำเงินนะครับอันนี้เอกสารครบโอนสีตรงเล่มนะครับอันนี้เป็น สีน้ำเงินตัว สองพันสี่ นะครับหรือว่าเป็น ตัวใหม่รุ่นแรกเลยนะครับ ก็สติกเกอร์ลายเขาจะประมาณนี้นะครับจะเป็นโล้นๆนะครับ อันนี้นะครับเป็นเครื่องระบบเดิมโรงงานนะครับทำให้ใหม่นะครับเป็นลูกเดิมไซส์ ศูนย์จุดห้า นะครับ ก็คือลูก ห้าสิบแปดจุดห้าศูนย์ มิลนะครับ ระบบเดิมโรงงานเช่นเคยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่อเรือนบำบัดท่อยางอะไรคือ อยู่ครบนะครับคาบูเบิกให้ใหม่นะครับอันนี้เป็นคาบูเดิมนะครับ เบิกใหม่นะครับท่อก็จะเป็นท่อเดิมนะครับปลายเดิมนะครับมีรอยนิดนึงขอท่อเป็นคอท่อเดิมนะครับแต่ว่าเป็นของเทียมนะครับ คอท่อเทียมเนี่ยเสียงมันจะแปลกๆนิดนึงนะมันมันโล่งนะครับมันเหมือนรถยนต์ที่แบบ ทะลวงแคทเลยนะครับมันเสียงมันจะโล่งๆใสๆนะครับ อย่าออกกลางวานกลางวานนะครับจะไม่ จะไม่นิ่มเอ้ยจะไม่เงียบเหมือนตัวใหม่นะครับก็เดี๋ยว ในคลิปจะมีนะครับบอกก็บอกปาดให้นะครับบอกปาดเบิกให้ใหม่นะครับแล้วก็กันตกหลังนะครับใส่ให้กระจกเบิกใหม่ครับคือ ทำเป็น แต่งใส่แค่ล้อนะครับก็ปาดบอร์ดจัดทรงให้มันดูสวยงามนะครับดูเพียวๆนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบแบบ อยากแต่งรถแต่ว่าเน้นแต่งสวยงามใช้งานนะครับแบบคีนๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ยางหน้าหลังใหม่นะครับล้อหน้าหลังเบิกใหม่นะครับเบรกหน้าหลังเหมือนเดิมครับลื่นๆนะครับแท้บิ้วให้ใหม่นะครับเปลี่ยนผ้าเบรกหน้าหลังให้ใหม่นะครับ อืมเบรกล้อลากกันไปเลยทีเดียวแต่ลื่นๆนะครับ <coughs> ระบบน้ำยาหล่อเย็นน้ำมันเครื่องเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนท้ายใหม่หมดนะครับระบบ ของเหลวนะครับ อันนี้โซ่สเตอร์จะได้เป็นโซ่สเตอร์เลสนะครับบางโซ่ก็มีให้เรียบร้อยนะครับ ฝาปิดพักเท้าหน้าก็เบิกให้ใหม่นะครับของใหม่เลยนะครับเนี่ย ท่อยงท่อยางสายรัดสายรัดใหม่นะครับ อันนี้ชุดสีจะเป็นแท้ติดรถทั้งคันนะครับแต่เอามาเคลือบให้ใหม่นะครับเอามาเคลือบ เคลือบ เคลือบแก้วให้ใหม่นะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับสติกเกอร์ก็เบิกให้ใหม่นะครับเป็นเคลือบเงาแท้ เอามาเคลือบนะครับชุดสีเคลือบใหม่นะ สวยมากรถคันนี้ชุดสีนะครับไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนให้แค่อกไก่แค่นั้นนะครับนอกนั้นแท้ทั้งคันนะครับ อ่าเบาะเป็นเบาะแต่งนะครับไม่แท้แต่ว่าได้ สวยความสวยงามนะครับสวิตช์กุญแจแท้ติดรถกับสภาพสมบูรณ์ดีมากนะครับ ล็อกได้นะครับเปิดเบาะล็อกคอได้นะครับ ภายในเบาะ สวยๆนี่นะครับถังน้ำมันก็สวยๆนะครับมีแค่ยางที่มันละลายนะครับมันร้อนนะครับ ยางเบาะ สติ๊กเกอร์อยู่ครบ แบบไม่มีนะครับเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับเป็นอะไรชิ้นเปียกไปนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ระบบไฟไล่ให้ใหม่ทุกๆระบบนะครับ แก้ไขปัญหาระยะยาวให้ใหม่นะครับฟังเสียงกันเลยสตาร์ทง่ายนะครับอันนี้ก็เป็น standard เครื่อง standard นะครับ นี่นะครับผู้หญิงก็ขับได้นะครับ สตาร์ทง่ายไม่ดีดหน้าแข้งนะครับรถผม อ่านะครับ เครื่องเย็นนะเนี่ย เดี๋ยวต้องวอร์มเครื่องสักหน่อยเร่งเครื่องสักหน่อย นี่นะครับเครื่องเย็นก็สตาร์ทง่ายนะครับโช้คมีไม่ต้องใช้นะครับ เพราะว่าระบบต่างๆเราทำให้ใหม่หมดเรียบร้อยนะครับจบไปนะครับไฟต่ำไฟสูงติดนะครับ อ่าแต่ดังนะครับ ไฟเบรกติดไฟท้ายติดนะครับ นี่ครับท่อจะดังประมาณนี้นะครับเพราะว่าเป็นคอของเทียมนะครับมันจะโล่งนะครับข้อดีของมันนะครับ คือแบบ ระบายไอเสียได้ทันนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นคอคอแท้ติดรถเนี่ยผมจะ ทำตัวกั้นเสียงอะไรออกให้ใหม่หมดนะครับให้มันโล่งๆนะครับ แต่อันนี้คอท่อเทียมมันดีนะครับ เสียงนิ่มนะครับเสียงนิ่ม ใสนะครับ เพราะว่าคอท่อมันค่อนข้างโล่งอืม ฟังเสียงเครื่องครับเงียบๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ อัตราเร่งดีนะครับ เดินสุดทุกเกียร์ นี่นะครับสวยๆนะครับอ่าดู ดูระยะไกลๆนะครับ นี่นะครับทรงจะประมาณนี้ครับจะเพียวบางนะครับ คือแต่งเอาใจคนที่อยากได้ทรงนี้นะครับผมจัดทรงไว้ให้แล้วนะครับ เรียบๆสวยๆนะครับเน้นขับใช้งานขับง่ายนะครับ เครื่องยนต์กลไกอะไรก็คือแก้ไขให้ใหม่หมดระบบไฟนะครับจบๆกันไป โอเคครับ เอกสารครบโอนสีตรงเล่มนะครับรถทุกคันผมนะครับช่วงนี้นะครับจะทำสีตรงเล่มก่อนนะครับ เข้าตรวจสภาพตลอนี่ผ่านแน่นอนเหมือนเดิมโอเค นี่ครับ สวยๆเวลเวลวาว